เมื่อรถตู้นักเรียนลืมเด็กเราจะป้องกันและแก้ไขปัญหากันอย่างไรติดตามชมครับ
สวัสดีครับเกาะกระแสข่าวกับสรายุทธบุญเลิศกุลนะครับวันนี้เรามา พูดถึงเรื่องของ ปัญหารถตู้นักเรียนนะครับที่บริการรับส่งนักเรียนแล้วปรากฏว่าไปลืมเด็กขังเด็กไว้จนเสียชีวิตเราก็จะเห็นข่าวอย่างนี้เกิดขึ้นแทบจะทุกปีในบ้านเราเมื่อมี เปิดเทอมใหม่ๆนะครับหรือว่าช่วงหน้าร้อนนะครับก็จะเจอเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นผมก็มีความรู้สึกว่า แล้วใครจะเป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องนี้นะครับ ถ้าเรา พิจารณากันดีๆนะครับเรื่องนี้นี่ตั้งแต่ผู้ปกครองที่ นำบุตรหลาน นะครับไปส่งในรถตู้ ให้กับคนขับรถตู้ เพื่อที่จะขับบรรทุกส่งน้องๆลูกๆน้องๆนักเรียนนั้นไปยังโรงเรียน รถตู้นั้นเราก็เหมากันเป็น รายเดือนนะครับเพราะฉะนั้นก็มีจำนวนที่ค่อนข้างจะแน่นอนว่าเด็กกี่คนกี่คน แล้วก็พอไปถึงโรงเรียนก็ ไม่มั่นใจว่าแต่ละโรงเรียนจะมีแนวปฏิบัติที่เหมือนกันหรือเปล่าเช่น ถ้าเป็นเด็กเล็กนึกออกไหมครับว่ารถตู้พอไปจอดที่โรงเรียนปั๊บเนี่ยคุณครูก็มารับจากรถตู้ มันก็คงจะดีหน่อยนะแต่ถ้าเกิดเด็กโตหน่อยเปิดประตูพวกเด็กก็วิ่งลงจากรถกรูเข้าโรงเรียนไป เราก็จะเห็นปัญหาว่ามันมีช่องว่างความปลอดภัยอยู่ในระดับหนึ่ง นะครับก็คือหลังจากที่ผู้ปกครองเอาเด็กส่งเข้ารถตู้แล้วเนี่ย ก็ฝากชีวิตลูกเราไว้กับคนขับรถตู้ เขาขับดีลูกเราก็ปลอดภัยเขาขับดีลูกเราซนซุกซนไม่ระมัดระวังไม่มีผู้ควบคุมในรถที่ดีลูกเราก็ไม่ปลอดภัย นะครับไปถึงโรงเรียน ลงจากรถเข้าโรงเรียนนะครับก็ต้องฝากไว้กับคุณครูว่า จะได้รับการดูแลจากทางโรงเรียนดูแลบุตรหลานของเราเป็นอย่างดี เรื่องนี้ มันเป็นยังไงทำไมมันถึงมีความผิดพลาดบกพร่องแล้วใครจะเป็นผู้รับผิดชอบ กันระหว่างคนขับรถตู้นะครับครูในโรงเรียน ถ้าเกิดบาดเจ็บขึ้นมาค่าเสียสินไหมทดแทนค่ารักษาพยาบาลต่างๆใครจะเป็นคนรับผิดชอบและถ้าเกิดเสียชีวิตขึ้นมาใครจะต้องรับผิดชอบในความเสียหายในความตายที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับพูดง่ายๆว่า แล้วเรื่องนี้มันกฎหมายอะไรมันไม่มีเลยเหรอนะครับก็ผมคิดมาหลายครั้งเรื่องนี้นอกเหนือจะมีกฎหมายอาญาในเรื่องของ บท เรื่องลหุโทษทั่วไปอย่างนี้ก็ปรับ 1,000 2,000 ก็ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นหรือไปจะไปฟ้อง เรียกร้องทาง ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา 420 มาตรา 421 เรื่องประมาท เป็นการละเมิดโดยประมาท ก็ว่ากันไปแต่ผมมีความรู้สึกว่า ไอ้หลักเกณฑ์ต่างๆที่มันมีอยู่ทำไมเราไม่เอามาใช้ให้ มันมีมาตรฐาน ให้มันมีความเข้มข้นในการบังคับใช้ นะครับในเรื่องนี้ก็มีระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการควบคุมดูแลการใช้รถโรงเรียนในปี 2562 นะครับ ระเบียบกระทรวงศึกษาฉบับนี้ออกโดยรัฐมนตรี ณัฐพล ทีปสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการซึ่งพ้นตำแหน่งไปแล้วอันเนื่องมาจาก ขัดคุณสมบัติ นะครับจาก ปัญหาทางการเมืองที่เขาต่อสู้กันมา ระเบียบฉบับนี้นะครับใช้บังคับ กับ รถโรงเรียนนะครับซึ่งเป็นรถของโรงเรียนจริงๆหรือ รถของบุคคลที่ได้รับอนุญาตตามกฎหมายว่าด้วยการขนส่งทางบกหรือกฎหมายว่าด้วยรถยนต์ให้นำมาใช้รับส่งนักเรียน ปัญหานะครับจึงมีว่าคำว่ารถโรงเรียน ที่รับส่งนักเรียนวันนี้เนี่ย ถ้ามันเป็นรถโรงเรียนที่เป็นสีเหลืองๆเขียนคำว่าคาดคำว่ารถโรงเรียนมันก็คงไม่มีปัญหา กฎระเบียบนี้ใช้ได้เต็มร้อย ถ้าเป็นรถตู้รถเอกชนนะครับซึ่งไปขออนุญาต เป็นรถรับส่งนักเรียนแล้วก็ติดคำว่ารถโรงเรียนติดไฟวับๆก็ไม่มีปัญหา แล้วถ้ามันเป็นรถตู้ธรรมดาธรรมดาของลุงนั้นนานี่โกโน้นเฮียนั้น นะครับมารับจากหมู่บ้านไปส่งกันจริงๆ จะบอกว่าเขาเป็นผู้ร้ายก็ไม่ถูกนะเพราะว่า โลกปัจจุบันเราก็ต้องพึ่งพาอาศัยเราไม่มีรถก็ต้องให้ลูกขึ้นรถโรงเรียนหรือแม้แต่เรามีรถนะไม่มีเวลาไปส่ง ก็ต้องฝากชีวิตไว้กับรถโรงเรียนเพราะฉะนั้น ก็ต้องมาดูว่าคำว่ารถโรงเรียนนั้น จริงๆแล้วไม่ว่ารถอะไรถ้าได้ชื่อว่าเป็นรถซึ่ง นะครับ มาวิ่งรับจ้างหรือวิ่งกระทำการในทางการที่จ้างเอาเด็กขนเด็กจากบ้านไปโรงเรียน จะประจำทางหรือไม่ประจำทางอะไรก็ตามเนี่ยควรจะถือความหมายว่าเป็นรถตามระเบียบนี้ที่จะต้องถูกบังคับนะครับ ในระเบียบตรงนี้เนี่ยนะครับก็บังคับว่าถ้าเป็นรถโรงเรียนต้องติดเครื่องหมายเครื่องโน้นก็ว่าไปเราก็เห็นอยู่แต่สิ่งหนึ่งซึ่งผมค่อนข้างที่จะ มีความรู้สึกว่ามันมีความสำคัญที่อยากจะมาพูดก็คือ เรื่องของพนักงานที่จะขับรถโรงเรียนต้องมีคุณสมบัติอย่างไรในระเบียบฉบับนี้นะครับท่านณัฐพลรัฐมนตรีณัฐพลก็ได้บอกกำหนดไว้ว่า 1. จะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 25 ปี นะครับ 2. มีใบอนุญาตขับรถยนต์มาไม่น้อยกว่า 3 ปี 4. เป็นผู้มีสุขภาพดีแต่งกายสุภาพและมารยาท สุภาพเรียบร้อย นะครับ มีประวัติความประพฤติดีมีความชำนาญความสุขุมรอบคอบรู้เส้นทางที่ใช้รับส่งนักเรียนเป็นอย่างดีมีความสามารถตรวจสอบดูแลอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้และสัญญาณต่างๆภายในรถโรงเรียนที่ใช้อยู่ในสภาพที่ใช้การได้ตลอดเวลา นั่นคือคุณสมบัติของพนักงานขับรถโรงเรียน นะครับอายุ 25 ใบขับขี่ 3 ปี แต่งตัวดีรูปหล่อกิริยามารยาทดีโน่นนี่นั่นตืดๆต่อมาครับ พนักงานขับรถโรงเรียนมีหน้าที่อย่างไร 1. ขับรถด้วยความปลอดภัย 2. ต้องตรวจสอบสภาพรถและอุปกรณ์ต่างๆที่ให้อยู่ในสภาพดีและพร้อมที่จะใช้ได้ตลอดเวลา 3. ต้องให้นักเรียนขึ้นนั่งประจำที่ให้พร้อมก่อนเคลื่อนรถ 4. ต้องกำกับดูแลนักเรียนรัดร่างกายด้วยเข็มขัดนิรภัยไว้กับที่นั่งเพื่อป้องกันอันตรายในขณะโดยสารตามกฎหมายว่าด้วยการขนส่งทางบก 5 ต้องดูแลนักเรียนให้ได้รับความปลอดภัยตลอดเวลาที่อยู่ระหว่างการโดยสารและกรณีที่เกิดเหตุจะต้องให้ความช่วยเหลือ 6 ต้องไม่ขับรถในลักษณะประมาทหรือหน้าหวาดเสียวอันน่าจะเป็นอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สิน 7 ต้องไม่ใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ในขณะขับรถเว้นแต่จะใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่โดยใช้อุปกรณ์เสริมสำหรับการสนทนาโดยพนักงานขับรถไม่ต้องถือจับโทรศัพท์เคลื่อนที่นั้น 8 ไม่ขับรถในขณะที่มีอาการมึนเมาหรือเสพสุราหรือมีวัตถุที่ออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทระหว่างที่ขับรถโรงเรียน 9 รายงานในทางโรงเรียนทราบทันทีเมื่อเกิดอุบัติเหตุหรือมีกรณีฉุกเฉินเกิดขึ้น 10 ต้องประพฤติปฏิบัติตามกฎหมายกฎระเบียบว่าด้วยการนั้นอย่างเคร่งครัด 11 เข้ารับการอบรมที่โรงเรียนหรือผู้ดำเนินการ กิจการโรงเรียนกำหนด หน้าที่ของคนขับรถที่กำหนดดูแล้วมันจะเป็นหน้าที่ดูแลรถส่วนใหญ่ ไม่ได้ดูแลให้ความสำคัญกับการควบคุมนักเรียน ดูแลผู้โดยสารเลย แล้วบอกว่าในระเบียบนี้บอกว่า จะต้องรัดเข็มขัดในความเป็นจริงถามเถิดครับว่ารถตู้ทุกที่นั่งมีเข็มขัดหรือเปล่า นะครับและมีสัญญาณเตือนหรือเปล่าว่าถ้าไม่รัดเข็มขัดแล้วมันดังปิ๊บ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  ถ้ามันมีทำไมเด็ก ไปนอนอยู่กับพื้นไปเล่นนั่งอยู่กับพื้นได้ อันนี้แหละครับคือปัญหาของประเทศไทยเรา นะครับระเบียบก็ออกไปกฎหมายก็ออกไปแต่แนวปฏิบัติในรถก็ยังเป็นปัญหาเพราะฉะนั้น คนขับรถโรงเรียนไม่ใช่ว่ารูปหล่อเพียงอย่างเดียวคนขับรถโรงเรียนนั้นจะต้อง นะครับมีสามัญสำนึกมีความรับผิดชอบ มากกว่า คนขับรถทั่วไปเพราะว่าคนที่นั่งข้างหลังรถท่านนั้น ต้องนั่งภายใต้กฎระเบียบคนที่นั่งข้างหลังรถท่านนั้นต้องเป็นคนซึ่งถูกดูแลเป็นพิเศษคนที่นั่งข้างหลังท่านนั้นจะต้องเป็นคนที่ท่านจะต้องนำไปส่งถึงจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัย ทีนี้ ในระเบียบบอกว่า ผู้ควบคุมดูแลนักเรียน จะต้องมีหน้าที่ดังต่อไปนี้ 1. ตรวจสอบจำนวนนักเรียนที่รับส่งแต่ละเที่ยวให้ถูกต้องตรงตามบัญชีรายชื่อนักเรียนพร้อมทั้งจะทำบัญชีรายชื่อนักเรียนที่ใช้บริการตามแบบที่กำหนดท้ายระเบียบนี้ 2. ประจำอยู่กับรถโรงเรียนตลอดเวลาที่รับส่งนักเรียนเพื่อควบคุมดูแลและช่วยเหลือนักเรียนให้เกิดความปลอดภัยตลอดการเดินทาง 3. รายงานให้ทางโรงเรียนทราบทันทีเมื่อเกิดอุบัติเหตุหรือกรณีเหตุฉุกเฉิน 4. เข้ารับการอบรมตามที่โรงเรียนหรือผู้ดำเนินการกิจการโรงเรียนกำหนดผู้ควบคุมนักเรียนคือใครผู้ควบคุมรถนักเรียนคือใคร ปรากฏว่า ในระเบียบฉบับนี้ให้นิยามคำว่าโรงเรียนรถโรงเรียนผู้ดำเนินกิจการโรงเรียนนักเรียนผู้โดยสาร นะครับ ไม่ได้พูดถึงเรื่อง ผู้ควบคุม ก็เลยไม่รู้ว่า ผู้ควบคุมนะครับผู้ควบคุม ดูแลนักเรียน หมายถึงคุณครู หรือผู้ควบคุมนักเรียนหมายถึงคนขับ นี่ไง นิติกรของกระทรวงศึกษาธิการซึ่งร่างกฎหมายฉบับนี้สำนักงานคณะกรรมการกิจการได้ดูหรือเปล่า เข้าใจว่าไม่ได้ดู นิติกรกระทรวงศึกษาเวลาร่างกฎหมายเคยเห็นเคย definition นิยามของคำเหล่านี้หรือเปล่าว่าใครคือเป็นผู้มีหน้าที่นะครับเพราะฉะนั้น อันนี้คือสิ่งซึ่ง มันจะทำให้ มันเหมือนกับสักให้มีกฎหมายไปทีนะครับ ข้อ 12 ของระเบียบฉบับนี้บอกว่าการเดินทางไป ให้รถโรงเรียนรับส่งนักเรียนจากที่อยู่อาศัยหรือสถานที่ที่นัดหมายและส่งนักเรียนในบริเวณโรงเรียนหรือสถานที่ที่ตกลงกันไว้ การเดินทางกลับให้รถโรงเรียนรับนักเรียนจากโรงเรียนหรือสถานที่นัดหมายและส่งนักเรียนถึงที่อยู่อาศัยหรือสถานที่ที่ตกลงกันไว้ นะครับ ให้ผู้ดำเนินกิจการโรงเรียนจัดให้มีการประกันคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถตลอดระยะเวลาที่มีการใช้รถโรงเรียนรับส่งนักเรียนจัดให้มีระบบหรือช่องทางที่สามารถติดต่อสื่อสารกับพนักงานขับรถได้ หรือดูแลควบคุมนักเรียนได้ตลอดเวลาในการนักเรียนทำไมในระเบียบฉบับนี้ถึงไม่กำหนดให้ต้องติดกล้องวงจรปิด นะครับวงกล้องที่สามารถที่จะ บันทึก นะครับเหตุการณ์ภายในรถเหตุการณ์นอกรถ นะครับ กำหนดให้สามารถติดต่อกับคนรถได้แต่ห้ามคนรถใช้โทรศัพท์ถ้าไม่ใช้อุปกรณ์เสริม นะครับ ก็มีหลายอย่างที่เรากำหนดแบบขอไปทีที่หละหลวมเพราะฉะนั้น ก็ฝากเรื่องนี้ว่า มันควรจะมีการกำหนดกฎเกณฑ์กันเวลาประชุมผู้ปกครองผู้ปกครองก็จะต้องพูดกับนักเรียนพูดกับ สมาคมผู้ปกครองพูดกับโรงเรียนโดยเฉพาะฝ่ายปกครองว่า เมื่อเด็กขึ้นนะครับถ้า ต้องตกลงกันก่อนว่าถ้าเด็กเนี่ยไม่ไปโรงเรียนเพราะด้วยกระบวนการลาเนี่ยมันควรจะมีการส่งข้อมูลไปยังโรงเรียนว่าวันนี้ลูกตัวเองลาแต่ถ้าไม่ได้ส่งข้อมูลไปถือว่าไปโรงเรียน เพราะฉะนั้น ความสัมพันธ์และการเชื่อมโยงระหว่างผู้ปกครองรถ คนขับรถและก็โรงเรียนนั้นจะต้องเป็นความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นที่ต้องเพราะมันต้องส่งผ่านเพราะอย่างนั้นมันจะตรวจสอบไม่ได้และเมื่อไปถึงโรงเรียน นะครับ ต้องมีกระบวนการพื้นฐานเบื้องต้นง่ายๆคนขับรถนะครับจะต้องลงดับเครื่องยนต์ลงจากรถมาและบอกนักเรียนเหมือนกับเวลาเราขึ้นเครื่องบินนึกออกไหมผู้โดยสารกรุณานั่งอยู่กับที่อย่าเพิ่งลุกจากที่นั่ง รอ เจ้าหน้าที่ประจำเครื่องบอกทีละแถว มันควรจะใช้วิธีการอย่างนั้นไม่ใช่รถจอดไม่ทันสนิทเปิดประตูเด็กวิ่งกันกรูแล้วนะครับอย่างเงี้ยอันตราย นะครับจอดรถให้สนิทบอกเด็กจะต้องเชื่อฟังนะครับแล้วเปิดประตูให้เด็กลงทีละคนนับจำนวนขึ้นมา8คน นะครับ ลงก็ต้องลง8คนเปิดนะครับถ้าเป็นรถตู้ประตูด้านหลังเปิดนะครับเปิดประตูด้านข้างแล้วก็ต้อง ขึ้นไปบนรถโดยสารไปดูไปสำรวจ ไม่ใช่ว่าเปิดประตูข้างให้เด็กสไลด์ประตูแล้วก็ลงมาแล้วก็ตัวเองก็จอดรถ ไปเล่นโทรศัพท์คือวันนี้ผมเข้าใจว่า เมื่อก่อนเนี่ยคนขับรถเนี่ยจะมีพฤติกรรมส่วนตัวคือเรื่องสูบบุหรี่ นะครับจะพยายามที่จะใช้เวลาตรงไหนก็ได้พอเสร็จภารกิจตัวเองต้องไปสูบบุหรี่ วันนี้ก็เพิ่มเข้ามากิจกรรมนอกจากสูบบุหรี่แล้วก็คือ เรื่องของการเล่นโทรศัพท์นะครับสื่อสารผ่านไลน์สื่อสารผ่าน Facebook IG ดู TikTok อะไรต่อมีอะไรกันต่างๆไอ้พฤติกรรมอย่างเงี้ยสำหรับคนที่เป็นคนขับรถนักเรียนไม่ควรจะทำอย่างยิ่งนะครับหรือการคุยโทรศัพท์จากที่บ้านบางทีภรรยาโทรมาก็คุยทะเลาะกันอยู่ในรถ นะครับเราต้องบอกกับที่บ้านว่าขณะนี้เรากำลังปฏิบัติหน้าที่ขับ ส่งนักเรียนในช่วงเวลานี้โปรดอย่าติดต่อถ้ามีอะไรด่วนเท่านั้นนะครับไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าอารมณ์ทะเลาะกับที่บ้านขับรถด้วยความรุนแรงนะครับเหยียบไปไม่ได้ใช้ความระมัดระวัง คนขับรถตู้ต้องระวังมากกว่านี้ ไม่อย่างนั้นแล้วปัญหาความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับบาดเจ็บล้มตายมีทุกปีใครจะเป็นผู้รับผิดชอบ เรื่องนี้ก็ต้อง ตั้งแต่ผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับครูประจำชั้นครูเวรต้องรับผิดชอบทั้งหมด กระทรวงศึกษาเองต้องลงมาดูเรื่องนี้อย่างจริงจัง กรมการขนส่งทางบกควรจะกำหนดมาตรการเพิ่มเติม ในการ control รถตู้มีหลายคันนะครับสมัยก่อน ลูกของผมเองก็เคยขึ้นรถตู้ ปรากฏว่า หน้าไปกระแทกกับเบาะข้างหน้าเป็นแผลถลอกมาเลยเนื่องจากว่าเบาะชำรุดบินขึ้นสนิมไอ้อย่างเงี้ย การตรวจสภาพไม่ใช่สักเพียงแต่ตรวจเรื่องสภาพเครื่องยนต์ไฟสว่างแต่ดัง เกียร์เดินหน้าถอยหลังได้ แต่ต้องดูสภาพภายในด้วยว่าถ้ามันขึ้นสนิมถ้ามันน็อตโผล่อะไรต่อมีอะไรต่างๆเนี่ยโรงเรียนน่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยกันดู นะครับเป็นภาระของโรงเรียนที่จะต้องช่วยกันดูกรมการขนส่งทางบกโดย อะไรตลอ.ก็ต้องช่วยกันดู คนขับเองต้องมีความรับผิดชอบที่สูงขึ้นผู้ปกครองเองก็ต้อง ใส่ใจเรื่องนี้นะครับผมพูดเรื่องนี้เกาะกระแสข่าวเรื่องนี้เรามาพูดถึงเรื่องรถตู้ว่า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปมันควรจะไม่มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีกแล้ว นะครับสำหรับการที่จะขังเด็กไว้ในรถจนถึงเสียชีวิตในรถ นะครับ แล้วใครจะเป็นผู้รับผิดชอบด้วยมูลค่าเท่าไหร่มันไม่มีความหมายหรอกครับถ้า คนในสังคมยังขาดความรับผิดชอบยังขาดความมีวินัยในตนเองคนขับรถยังคิดแต่เพียงแต่สักแต่ว่าขับให้ถึงปลายทางส่งเด็ก ลงเข้าโรงเรียนแล้วก็ไม่ได้สนใจแล้ว ไอ้อย่างนี้นะครับผมคิดว่า โรงเรียนต้องเข้มงวดมากกว่านี้โดยเฉพาะ ครูจะต้องกำหนดให้ครู ร่วมกับคนขับรถขึ้นตรวจสอบรถทุกครั้งและรถจะต้องช่วงที่จอด ส่งเสร็จจะต้องจอดจะต้องเปิดประตูหน้าต่างอย่างน้อยครึ่งชั่วโมง นะครับถ้ายังไม่ออกรถนะ เรื่องนี้ เป็นสิ่งซึ่ง อุทาหรณ์ของสังคมที่สังคมจะต้องร่วมกันตรวจสอบและขับเคลื่อนเรื่องนี้นะครับถ้าท่านมีข้อเสนอดีๆนะครับได้กรุณาแสดงความคิดเห็นมาแล้วเราจะได้นำข้อเสนอเหล่านี้มาประมวลนะครับช่วยกันแชร์นะครับข้อมูลสิ่งดีๆเหล่านี้ มีระเบียบของกระทรวงศึกษานะครับ ที่จะต้องปฏิบัติตามและก็เพิ่มเติมในสิ่งซึ่งเราคิดว่าเป็นสิ่งซึ่งเป็นมาตรฐานที่จะต้องปฏิบัติให้มันสูงขึ้นมากกว่านี้ก็กระแสข่าวโดยสรายุทธบุญเลิศกุลวันนี้ก็จบทิ้งท้ายไว้ว่า อยากให้สังคมตระหนักต่อความปลอดภัยของเด็กและเยาวชนที่โดยสารรถตู้ไม่ว่าจะเป็นรถตู้ ประจำทางไม่ประจำทางรถตู้ รับส่งนักเรียนหรือรถโรงเรียนก็ตามนะครับหรือแม้แต่รถของผู้ปกครองเองก็ตาม นะครับเราจะต้องใส่ใจไม่ใช่ว่ามัวแต่ดูรถตู้ปรากฏว่า รถผู้ปกครองเองมัวแต่คุยโทรศัพท์นะครับลืมขังลูกจน เป็นลมเป็นแล้งอยู่ในรถอีกก็ไม่ดีนะครับก็พบกันใหม่ตอนหน้านะครับ วันนี้ก็คงสรุปทิ้งท้ายไว้ว่า อยากให้สังคมนั้นรับผิดชอบร่วมกันในเรื่องรถตู้รับส่งนักเรียนครับสวัสดีครับ